ในช่วงที่อากาศดีๆแบบนี้เนี่ยก็เห็นหลายคนเนาะอย่างคุณสจีก็ไปเที่ยวนะ <laughs> เออใช่ที่สะพานทศมราชันเขาบอกว่าสวยงามมีอาหารการกินตลอดทางเลยแต่ในขณะที่บางคนเขาไปมาเขาก็บ่นบอกว่าเอ้าทำไมค่าวินเก็บแพงเหลือเกิน
อืม ครับ ถ่ายรูปเช็คอิน ครับ อืม
แต่ให้เดินก็คือเดินเดินไม่ไหวเพราะระยะทางมันก็ไกลพอสมควร
จากจุดที่เราลงรถใช่ไหมครับจะเดินไปถึงสะพานเนี่ย
ใช่
ก็คือต้อง ต้อง ต้องเดินเป็นกิโลเหมือนกันนะใช่ไหมครับ
เออ แต่พอไปเจอค่าวินก็หัวจะปวดเหมือนกันนะโอ้โหบางคนแบบคนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะคะคืองานฉลองเปิดสะพานทศมราชันค่ะระหว่างวันที่
ครับ อืม
สิบถึงสิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยไฟเฟยแล้วเขาสวยงามค่ะ
ครับ
ได้รับความสนใจจากประชาชนมาร่วมชมวิวทิวทัศน์ของกรุงเทพมาสัมผัสอากาศเย็นฉ่ำๆกันเนี่ยนะคะแต่ว่ามีคนไปโพสต์เตือนเรื่องวินวินรถจักรยานยนต์รับจ้างนอกพื้นที่อาศัยจังหวะนี้มาเรียกเก็บค่าโดยสารจากจุดจอดรถไปยังเชิงสะพานคนโพสต์บอกว่าเขามากันสามคนโดนเรียกเก็บค่าโดยสารคนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่ห้าร้อยสี่สิบเนาะ
อื้อฮือ ครับ
ทั้งที่ค่าโดยสารวินรถจักรยานยนต์ในโครงการเนี่ยมันเพียงแค่ สี่สิบถึงหกสิบ บาทแค่นั้นไม่ใช่หรือ
เออ
มันกระโดดข้ามไปห้าร้อยสี่สิบเลยหลังจากที่ทราบข้อมูลปุ๊บเมื่อคืนนี้ทีมข่าว เจ็ด เอช ดี ของเราก็ไม่รอช้าค่ะไปตรวจสอบแล้วก็ไปเจอเจ้าหน้าที่คนหนึ่งเขายืนยันบอกว่าอืมไม่ปฏิเสธ
นี่วินในโครงการตั้งต้นที่สี่
มีวินเถื่อนจริงๆ
ครับ
สิบบาท
ตำรวจมาไล่แล้วนะแต่พอตำรวจกลับไปอ่ะวินเถื่อนโผล่กลับมาใหม่อีกอะค่ะ
อืม
วินอะไร นู่นฝั่งนั้นมีแต่วินสีทั้งนั้นนะอันนี้วินในโครงการ อ๋อ นั่นน่ะฝั่งโน้นฝั่งโน้นเก็บแพงด้วยครับ อืม อันนี้วินในโครงการตั้งต้นที่สี่สิบบาท ไปมาห้ามพอตำรวจกลับก็มันก็มากันแบบนี้
ทีนี้ทางวินเนี่ยครับเขาชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมว่าค่าโดยสารจากจุดจอดรถแถวแถวห้างใกล้ๆนะครับหรือว่าวัดดอกไม้ที่คนเนี่ยนิยมขับรถไปแล้วก็เอารถไปจอดแล้วก็นั่งวินไปที่สะพานเนี่ยนะครับจะเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทและทุกจุดเนี่ยประชาชนสามารถนำรถมาจอดฟรีได้ทั้งหมดโดยวินเนี่ยไม่มีสิทธิ์ไปเรียกเก็บค่าจอดรถใดๆทั้งสิ้นครับ
วิ่งจากเขตพื้นที่อื่นครับ วิ่งลงมา แล้วก็ทางโครงการเนี่ย ซ้ายและขวาเนี่ย จอดรถฟรีทั้งหมดนะครับ วินไม่มีสิทธิ์เก็บค่าจอดรถนะครับ วินไม่มีสิทธิ์เก็บค่าจอดรถนะครับ ทางโครงการเขาจัดระเบียบแถวให้วินต่อแถวกันนะครับพี่ สตาร์ทรับส่งแค่สี่สิบบาทเกินจากนั้นไม่มีนะครับ มีลูกค้าบางคนโดนเก็บค่าจอดรถร้อยแปดสิบบาทและค่าส่งหนึ่งร้อยบาทด้วยนะครับ ตอนนี้จับตามจับได้ประมาณสามสี่คนครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ต้องเตือนประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาถ้าหากว่าถูกเรียกเก็บค่าโดยสารมากกว่าสี่สิบบาท
อืม
หรือเรียกเก็บค่าค่าจอดรถอ่ะ
ครับ
คือให้ไปใช้บริการจุดอื่นแทน หรือว่าแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยนะคะสำหรับการฉลองเปิดสะพานทศมราชันก็ยังอยู่จนถึงวันพรุ่งนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเออเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเนี่ยมีประชาชนมาเที่ยวถึง
ครับ
แปดหมื่น คน
โอ้โฮ
แล้วก็คาดว่าวันนี้เนี่ย
อืม
โอ้ตัวเลขน่าจะเยอะไม่ต่างกันก็น่าไปเที่ยวเนาะน่าไปเดินเล่นอะไรแบบนี้เพราะมีของกงของกินอะไรด้วยอ่ะแต่ถ้าไปเจอวินเถื่อนแบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ อืม แล้วมีคนรีวิวด้วยนะคุณผู้ชมว่าใครที่จะพาผู้สูงอายุไปหรือว่าใครที่อาจจะเดินไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องดูเรื่องของความพร้อมร่างกายด้วยเหมือนกันเพราะว่า
โอ้ย ค่ะ ใช่
เวลารถที่ไปส่งเนี่ยหรือว่าวินที่ไปส่งเนี่ยไปส่งถึงแค่เชิงสะพานที่เหลือเนี่ยต้องเดินนะแล้วก็ตัวสะพานเองก็ยาวเป็นกิโลไปกลับเนี่ยเกือบ สี่ห้า โลได้เลย
ใช่
นะก็ต้องดูความพร้อมร่างกายด้วยเหมือนกัน
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ